ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมส่วนใหญ่โดยเฉพาะท่านผู้ชมที่เป็นชาวมุสลิมนับถือศาสนาอิสลามคงทราบดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการถือศีลอดช่วงเทศกาลรอมฎอนโดยในเมืองไทยจุฬาราชมนตรีประกาศวันที่หนึ่งของเดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ตรงกับวันอาทิตย์ที่สามเมษายนที่ผ่านมานี้จะไปสิ้นสุดเอาช่วงต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงเดือนเมษายนพฤษภาคมมิถุนายนปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมเคยหยิบยกเรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับอิสราเอลและปาเลสไตน์มาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดท่านผู้ชมย้อนดูได้ในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิตอนที่ แปดสิบหก วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนสงครามครูเสดยุคขีปนาวุธความน่าไหว้หลังหลอกสองมาตรฐานของพวกตะวันตกเป็นยังไงขณะที่รัสเซียปูตินถูกกระทืบและกระทืบอีกจากการรุกรานยูเครนโดนพยายามยัดเยียดข้อหาอาชญากรสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่ากรณีการรุกรานฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์ของชาวยิวเป็นกระบวนการต่อเนื่องมา เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีแล้วหลักฐานปรากฏชัดละเมิดสิทธิมนุษยชนละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งละเมิดมติของสหประชาชาติมาตลอดด้วยการหนุนหลังของตะวันตกพวกแองโกลแซกซันกรณีอย่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์กลับสามารถเชิดหน้าชูตาอยู่ในสังคมโลกได้อย่างสบายใจเฉิบท่านผู้ชมครับด้วยเหตุนี้นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คศ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า มีวันมีการจัดงานเขาเรียกวันกุดสากล International Quds Day ประจำปีขึ้นทั่วโลกในวันศุกร์สุดท้ายของเดือนรอมฎอนซึ่งปีนี้ก็คือวันศุกร์นี้แหละวันนี้แหละซึ่งเป็นเดือนถือศีลอดของชาวมุสลิมในหลายประเทศเพื่ออะไรท่านผู้ชมเพื่อเป็นการแสดงการสนับสนุนชาวปาเลสไตน์สำหรับวันกุดสากลนั้นสถาปนาขึ้นโดยอิหมัมโคไมนีผู้ปฏิวัติและผู้สถาปนารัฐอิสลามแห่งอิหร่านเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ประกาศให้ทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือนรอมฎอนเป็นวันกุดสากลคืออะไรวันแห่งการปลดปล่อยอัลกุดกิบลับทิศที่เวลาทิศที่หันเวลาละหมาดแรกของมวลมุสลิมจากการยึดครองของยิวไซออนิสต์โดยเป็นวันแห่งการต่อสู้กับระบบไซออนิสต์ของอิสราเอลที่เข้ามารุกรานและยึดครองแผ่นดินปาเลสไตน์เรียกร้องสิทธิเสรีภาพคืนให้แก่ประชาชนผู้ถูกกดขี่ชาวปาเลสไตน์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมามุสลิมทั่วโลกรวมทั้งในประเทศไทยก็ได้น้อมรับคำประกาศดังกล่าวร่วมออกมาชุมนุมประท้วงจัดงานรำลึกถึงอัลกุดส์ในทุกๆวันศุกร์สุดท้ายของเดือนรอมฎอนของทุกๆปีอัลกุดส์คือเมืองหลวงเชิงสัญลักษณ์ของอารยธรรมอิสลามท่านผู้ชมครับนอกจากนี้แล้ววันกุดสากลยังถือว่าเป็นวันแห่งการ ร่วมแสดงพลังมวลประชาชาติผู้ถูกกดขี่ต่อกรกับพวกทรราชชาติมหาอำนาจและระบอบการปกครองที่อธรรมดำรงอยู่ท่านผู้ชมครับในวันดังกล่าวผู้ประท้วงหลายล้านคนจนถึงมุสลิมและผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมเดินทางไปบนท้องถนนเพื่อประณามความโหดร้ายของอิสราเอลที่มีต่อชาวปาเลสไตน์ท่านผู้ชมครับเมื่อปีที่แล้วกลางปีกลุ่มชาวมุสลิมในประเทศไทยกลุ่มหนึ่งที่เดิมทีจัดกิจกรรมแสดงจุดยืนสนับสนุนปาเลสไตน์อันเกี่ยวเนื่องกับวันกุดส์สากลพวกเขาเคยแสดงออกถึงจุดยืนในเรื่องนี้เขารวบรวมเงินก้อนหนึ่งเพื่อไปเช่าป้ายโฆษณาเพื่อแสดงออกในเรื่องนี้ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ติดธงชาติประเทศปาเลสไตน์พร้อมข้อความภาษาอังกฤษว่า Free Palestine เหมือนกับทุกประเทศในโลกเขาประท้วงกันมองเห็นได้ชัดเจนมองเห็นป้ายนี้จากทางด่วนช่วงจะลงไปถนนสาธุประดิษฐ์กรุงเทพมุมบนขวาเขาเขียนว่าเรารักปาเลสไตน์ส่วนพื้นหลังยังมีภาพของโดมทองโดมศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกับมัสยิดอัลอักซอตั้งอยู่บนเนินเขาเทมเพิลเมาท์ภูเขาแห่งวิหารเมืองอัลกุดส์เยรูซาเล็มมัสยิดอัลอักซอเป็นมัสยิดแห่งแรกในการละหมาดของชาวมุสลิมและเป็นมัสยิดศักดิ์สิทธิ์อันดับสามของศาสนาอิสลามและชาวมุสลิมทั่วโลกป้ายโฆษณาเมื่อปีที่แล้วก็ถูกกระทรวงการต่างประเทศหัวหอกคือในดอนปรมัตถ์วินัยกดดันให้ปลดออกเนื่องจากเกรงว่าทำให้อิสราเอลไม่พอใจอิสราเอลและอเมริกาและยุโรปตะวันตกเป็นบิดาบังเกิดเกล้าของนายดอนปรมัตถ์วินัยเราต้องทำใจเรื่องนี้ไปการกระทำดังกล่าวเป็นฝีมือของหนึ่งในหมาชิวาวาตัวเดิมของหมาอำนาจตะวันตกที่แฝงอยู่ในคราบของผู้บริหารประเทศไทยครับ